ลองจินตนาการดูนะครับว่าอยู่ๆวันหนึ่ง มีข่าวด่วนประกาศว่าเกิดการระเบิดของขีปนาวุธนิวเคลียร์ขึ้นกลางหุบเขาแคชเมียร์ อินเดียกับปากีสถานต่างก็ออกมากล่าวหากันไปมาว่าใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายเริ่มก่อน องค์การสหประชาชาติต้องเรียกประชุมฉุกเฉิน สายการบินนานาชาติทยอยยกเลิกเที่ยวบิน ราคาน้ำมันโลกพุ่งทะลุเพดาน ตลาดหุ้นไทยร่วงหนักแบบไม่ทันตั้งตัว ถ้าเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นจริง พวกเราชาวไทมิธจะรับมือกันอย่างไรดีครับ สวัสดีครับชาวไทมิธ ยินดีต้อนรับสู่ช่องที่เล่าเรื่องโลกให้ลึกแต่เข้าใจง่ายกับแอดเช่นเคยครับ วันนี้แอดไม่ได้จะพาชาวไทมิธมานั่งมโนหรือกลัวอะไรล่วงหน้า แต่แอดจะพาไปดูว่าเรื่องแบบนี้ใกล้ความจริงแค่ไหนแล้วกันแน่ครับ อินเดียกับปากีสถานไม่ใช่แค่ประเทศเพื่อนบ้านที่มีปัญหากันเล็กๆ น้อยๆ เหมือนในอดีตอีกต่อไป เพราะทั้งสองประเทศต่างมีหัวรบนิวเคลียร์อยู่ในครอบครองจริง และต่างฝ่ายก็มีความแค้นฝังลึกต่อกันมานานกว่า 75 ปีแล้วครับ ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ โลกทั้งโลกกลับแทบจะไม่พูดถึงเรื่องนี้เลย ทั้งที่ขณะนี้สายตาส่วนใหญ่ของโลกกำลังจ้องไปที่สงครามในยูเครน หรือความตึงเครียดในทะเลจีนใต้ แต่ที่แคชเมียร์กำลังมีจุดเดือดที่พร้อมจะระเบิดขึ้นได้ทุกเมื่อ โดยที่ไม่มีใครเตือนล่วงหน้า คำถามสำคัญก็คือ เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร อะไรที่นำไปสู่ปฏิบัติการ Operation Sindoor ของอินเดีย แล้วจริง ๆ แล้วปากีสถานพร้อมจะตอบโต้ขนาดไหน เรื่องทั้งหมดนี้คือสิ่งที่แอดจะเล่าให้ชาวไทมิธได้รู้กันในวันนี้ครับ หลังจากเกิดเหตุวินาศกรรมสะเทือนขวัญกลางเมืองพาฮันกาม เมืองท่องเที่ยวสำคัญในแคว้นแคชเมียร์ฝั่งอินเดีย ซึ่งฆ่าชีวิตผู้บริสุทธิ์ไปถึง 26 ราย รัฐบาลอินเดียก็ไม่รอช้าออกมาแถลงทันทีว่า ผู้ก่อเหตุคือกลุ่มติดอาวุธที่มีฐานในฝั่งปากีสถาน และยังได้รับการสนับสนุนโดยตรงจากฝ่ายทหารของปากีสถานเองครับ เมืองพาฮันกาม หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าพาฮันกามนั้น ตั้งอยู่ท่ามกลางขุนเขาลิดเดอร์อันสวยงาม ถือเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวที่แวะเวียนมาตลอดทั้งปี โดยเฉพาะในฤดูร้อนที่ภูเขาเขียวขจีเหมือนภาพวาดครับ เพียงไม่กี่วันหลังเหตุการณ์อินเดียก็เปิดฉากตอบโต้ทันที ด้วยปฏิบัติการทางทหารที่มีชื่อว่า Operation Sindoor ซึ่งถือเป็นหนึ่งในภารกิจขนาดใหญ่ที่สุดของกองทัพอินเดีย นับตั้งแต่เหตุการณ์โจมตีเมืองบาลาโกตเมื่อปี 2019 สำหรับใครที่ไม่คุ้นกับชื่อบาลาโกตแอดขอเล่าย้อนสักหน่อยครับ ตอนนั้นอินเดียส่งเครื่องบินรบข้ามพรมแดนไปถล่มค่ายฝึกของกลุ่มเจอิชอีโมฮัมเหม็ดที่เมืองบาลาโกตในฝั่งปากีสถาน เพื่อตอบโต้เหตุระเบิดฆ่าตัวตายในเมืองปุลวามา ถือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 1971 ที่อินเดียกล้าล้ำเส้นเข้าไปลึกขนาดนั้นครับ กลับมาที่ปี 2025 ปฏิบัติการซินดอร์ไม่ใช่แค่การยิงขีปนาวุธเล่นๆเพื่อเป็นพิธี แต่เป็นการโจมตีเป้าหมาย 9 จุดในฝั่งปากีสถานอย่างเป็นระบบ โดยใช้ทั้งเครื่องบินรบ ขีปนาวุธนำวิถี และสงครามไซเบอร์แบบเต็มรูปแบบ เป้าหมายหลักคือค่ายฝึกและคลังอาวุธของกลุ่มเจอิชอีโมฮัมเหม็ดและลาดกาอีไทบา ซึ่งอินเดียเชื่อว่ามีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับเหตุการณ์ที่พาฮันกาม โดยเฉพาะในพื้นที่หุบเขาในรัม และเขตอาซาดแคชเมียร์ แอดขอขยายความหน่อยนะครับสองกลุ่มนี้คือกลุ่มติดอาวุธหัวรุนแรงที่ถูกขึ้นบัญชี เป็นองค์กรก่อการร้ายโดยสหประชาชาติและหลายประเทศทั่วโลก เป้าหมายของพวกเขาคือการปลดปล่อยแคชเมียร์จากการควบคุมของอินเดีย โดยใช้วิธีรุนแรงตั้งแต่การซุ่มโจมตีไปจนถึงการวางระเบิดพลีชีพในเขตเมือง ส่วนเขตอาซาดแคชเมียร์ที่เราได้ยินชื่อกันบ่อยๆนั้น เป็นดินแดนในความควบคุมของปากีสถาน คำว่าอาซาดแปลว่าเสรี ในภาษาอูรดู ซึ่งปากีสถานอ้างว่าเป็นพื้นที่ปลดปล่อย ในขณะที่อินเดียยังถือว่าเป็นดินแดนของตน จึงกลายเป็นพื้นที่ขัดแย้งที่ไม่มีข้อยุติมายาวนานครับ จากรายงานของ The Wall Street Journal อินเดียใช้ข้อมูลจากดาวเทียม และหน่วยข่าวกรองในการเลือกเป้าหมายอย่างแม่นยำ ส่วน The Guardian วิเคราะห์ว่า ปฏิบัติการครั้งนี้สะท้อนความตั้งใจของรัฐบาลอินเดีย ที่จะยุติการปล่อยให้กลุ่มก่อการร้ายใช้ดินแดนเพื่อนบ้านเป็นฐานปฏิบัติการอีกต่อไป ด้าน Atlantic Council องค์กรคลังสมองด้านความมั่นคงของสหรัฐอเมริกามองว่าการเปลี่ยนแนวทางจากการป้องกันเชิงรับมาเป็นการรุกเชิงยุทธศาสตร์ อาจกลายเป็นชนวนให้สถานการณ์บานปลายได้ทุกเมื่อ แม้ปฏิบัติการจะจำกัดอยู่เพียงบางจุดก็ตาม ฝั่งปากีสถานไม่อยู่เฉยครับ พวกเขาออกแถลงการโต้กลับทันทีว่า อินเดียละเมิดอธิปไตยของตน และกล่าวหาว่านี่คือการเปิดฉากสงครามโดยพฤตินัย พร้อมกับเสริมกำลังทหารเข้าใกล้แนวเส้นควบคุม หรือที่เรียกกันว่า LOC พูดถึง LOC แอดขออธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับ Line of Control คือเส้นแบ่งกึ่งพรมแดนที่ถูกกำหนดขึ้นภายหลังสงครามแคชเมียร์ครั้งแรกในปี 1947 โดยแบ่งพื้นที่แคชเมียร์ออกเป็น2ส่วนคือ ฝั่งอินเดียและฝั่งปากีสถาน แม้จะไม่ใช่พรมแดนสากลอย่างเป็นทางการ แต่ถือเป็นเขตเฝ้าระวังที่อ่อนไหวที่สุดในเอเชียใต้เลยก็ว่าได้ครับ จนถึงตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันตัวเลขผู้เสียชีวิตจากฝั่งปากีสถานอย่างเป็นทางการ แต่ภาพถ่ายดาวเทียมที่หลุดออกมาหลายชุด แสดงให้เห็นว่าหลายพื้นที่ถูกทำลายจนแทบหมดสภาพ โดยเฉพาะสถานีสื่อสารและฐานปฏิบัติการทางทหาร องค์การสหประชาชาติได้เรียกประชุมฉุกเฉินทันที ขณะที่จีนออกแถลงการแสดงความกังวล และสหรัฐอเมริกาเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายใช้ความอดกลั้นให้ถึงที่สุด คำถามสำคัญก็คือ บนยอดเขาแคชเมียร์ที่กำลังร้อนระอุขึ้นเรื่อยๆนี้ เราจะยังทนรอให้ใครสักคนใจเย็นลงได้อีกนานแค่ไหน และความขัดแย้งที่ดูเหมือนจะไม่มีวันจบนี้จริงๆ แล้วมันเริ่มต้นมาจากอะไร เดี๋ยวแอดจะพาชาวไทยมิทย้อนกลับไปดูจุดกำเนิดของแผลใหญ่ที่ชื่อว่าแคชเมียร์ครับ ถ้าจะพูดถึงจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งระหว่างอินเดียกับปากีสถาน เราจำเป็นต้องย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช 1990 ซึ่งเป็นปีที่จักรวรรดิอังกฤษตัดสินใจยุติการปกครองอนุทวีปอินเดีย และวางแผนแบ่งดินแดนออกเป็นสองประเทศใหม่ คืออินเดียและปากีสถาน เหตุการณ์นี้เป็นที่รู้จักในหน้าประวัติศาสตร์ว่า Partition of India ซึ่งไม่ได้เป็นแค่การขีดเส้นแบ่งพรมแดนบนแผนที่ แต่คือการฉีกขาดของความผูกพันระหว่างผู้คน ศาสนาชาติพันธุ์ และความทรงจำร่วมที่ดำรงอยู่มานานนับศตวรรษ Partition of India เกิดขึ้นภายใต้การบริหารของอังกฤษในช่วงปลายยุคอาณานิคม โดยมีผู้นำสำคัญอย่างมูฮัมหมัด อาลี จินนา ผู้นำชาวมุสลิมผู้ผลักดันให้เกิดประเทศปากีสถานในฐานะรัฐสำหรับชาวมุสลิม และอีกฝั่งหนึ่งคือมหาตมะ คานธี กับชวาฮาลาน เนรู ที่ยืนยันให้อินเดียเป็นรัฐฆราวาส การที่ทั้งสองแนวคิดไม่อาจประนีประนอมกันได้ จึงจบลงด้วยการแบ่งแยกอันแสนสาหัส ผลที่ตามมาไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงทางภูมิศาสตร์ แต่คือความสูญเสียอันใหญ่หลวง มีผู้คนเสียชีวิตกว่า 1 ล้านคน และมากกว่า 15 ล้านคนต้องอพยพย้ายถิ่นฐานข้ามพรมแดนระหว่างอินเดียและปากีสถาน โดยมีเพียงสัมภาระไม่กี่ชิ้น และหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว หนึ่งในพื้นที่ที่กลายเป็นแผลเป็นลึกในกระบวนการนี้ ก็คือดินแดนที่ชื่อว่าแคชเมียร์ในขณะนั้น แคชเมียร์เป็นรัฐเจ้าผู้ครองนครที่ปกครอง โดยมหาราชาฮารีสิงห์ผู้เป็นฮินดู แต่ประชากรส่วนใหญ่ของรัฐกลับนับถือศาสนาอิสลาม รัฐเจ้าผู้ครองนคร หรือ Princely State ในยุคนั้นมีสิทธิเลือกว่าจะเข้าร่วมกับอินเดียหรือปากีสถาน เพราะยังไม่ได้รวมเข้ากับรัฐบาลกลางอย่างสมบูรณ์ แคชเมียร์จึงกลายเป็นเป้าหมายสำคัญที่ทั้งสองฝั่งหมายปอง มหาราชาแห่งแคชเมียร์เลือกที่จะวางตัวเป็นกลาง โดยไม่เข้าร่วมกับฝ่ายใด เพราะหวังจะคงไว้ซึ่งเอกราชของตนเอง แต่แล้วสถานการณ์ก็เปลี่ยนไป เมื่อกลุ่มติดอาวุธจากฝั่งปากีสถานลอบเข้ามาในแคชเมียร์จุดไฟให้เกิดความวุ่นวาย มหาราชาจึงขอความช่วยเหลือจากอินเดีย พร้อมกับลงนามในข้อตกลงที่เรียกว่า Instrument of Accession ซึ่งเป็นเอกสารทางกฎหมายที่มอบสิทธิ์ให้แคชเมียร์เข้าร่วมกับอินเดียโดยสมบูรณ์ อินเดียจึงส่งทหารเข้าควบคุมพื้นที่ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสงครามอินเดียกับปากีสถานครั้งแรกในปีเดียวกันนั้น สงครามสิ้นสุดลงด้วยการวางแนวหยุดยิงที่เรียกว่า Line of Control หรือ LOC ซึ่งกลายเป็นเส้นแบ่งดินแดนที่ยังคงตึงเครียดระหว่างสองประเทศมาจนถึงวันนี้ แม้จะไม่ใช่พรมแดนทางการตามกฎหมายสากล แต่ก็เป็นแนวปะทะที่อ่อนไหวและอันตรายที่สุดแห่งหนึ่งของโลก หลังจากนั้น อินเดียกับปากีสถานยังทำสงครามกันอีกสองครั้ง ในปีพุทธศักราช 2508 และพุทธศักราช 2542 โดยแคชเมียร์ยังคงเป็นหัวใจของความขัดแย้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคาจิลวอร์ในปี 2542 ซึ่งเกิดจากการที่ทหารปากีสถาน และกลุ่มติดอาวุธลักลอบเข้ายึดพื้นที่บนแนวภูเขาฝั่งอินเดียนำไปสู่การสู้รบกลางหิมาลัยที่ทั้งโหดร้าย และเสี่ยงต่อการลุกลามเป็นสงครามเต็มรูปแบบ สิ่งที่แอดอยากให้ชาวไทยมิธได้สังเกตก็คือ ความขัดแย้งนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของดินแดนหรืออธิปไตย แต่เป็นการปะทะกันของอารมณ์ศรัทธา และอัตลักษณ์ที่ฝังลึกในหัวใจของผู้คนทั้งสองชาติ แคชเมียร์จึงไม่ใช่แค่จุดในแผนที่ แต่มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของเกียรติยศ ความชอบธรรม และบาดแผลที่ไม่เคยสมาน คำถามคือ ความแค้นที่สั่งสมมาอย่างยาวนานเช่นนี้จะจางลงได้อย่างไร โดยเฉพาะเมื่อมันถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ผ่านระบบการศึกษา สื่อมวลชน และถ้อยคำของผู้นำทางการเมือง ถัดไปนี้แอ๊ดจะพาชาวไทยมิธไปดูว่า อะไรทำให้ไฟแห่งความขัดแย้งนี้ยังลุกโชน ไม่ว่าจะผ่านมากี่สิบปีครับ ในช่วงนี้แอ๊ดอยากชวนชาวไทยมองให้ลึกลงไปกว่าคำว่าพรมแดน หรือสงคราม เพราะสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความขัดแย้งระหว่างอินเดียกับปากีสถาน ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยเหตุผลเท่านั้น แต่ยังถูกผลักดันด้วยสิ่งที่เรียกว่าการเมืองของอารมณ์ เริ่มจากฝั่งอินเดีย อินเดียเป็นประเทศที่รัฐธรรมนูญระบุไว้อย่างชัดเจนว่าเป็นรัฐฆราวาสหรือ Secular State หมายถึงรัฐที่แยกศาสนาออกจากการเมือง แต่ในทางปฏิบัติ อินเดียในยุคปัจจุบันกลับขับเคลื่อนด้วยกระแสชาตินิยมฮินดูที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะภายใต้การนำของพรรครัฐบาล BJP หรือภารตียะ ชนะตาปาร์ตี้ ซึ่งมีรากฐานมาจากขบวนการ RSS ที่ส่งเสริมอุดมการณ์ฮินดูตวา หรือแนวคิดที่มองว่าอินเดียควรเป็นดินแดนของชาวฮินดูในอุดมคติ RSS หรือราชตริยสวายัมเสวกสัง ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 1925 และปัจจุบันถือเป็นองค์กรอาสาสมัครแนวชาตินิยมฮินดูที่ใหญ่ที่สุดในโลก จุดมุ่งหมายของกลุ่มนี้คือการฟื้นฟูอารยธรรมฮินดู และต่อต้านอิทธิพลของศาสนาอื่น โดยเฉพาะศาสนาอิสลาม ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ผู้นำอินเดียถูกกดดันจากฐานเสียงให้แสดงจุดยืนที่แข็งกร้าวต่อปากีสถาน โดยเฉพาะในประเด็นแคชเมียร์ เนื่องจากถูกมองว่าเป็นการปกป้องเกียรติยศและความมั่นคงของชาติ ซึ่งหลังปี 2019 รัฐบาลอินเดียได้ยกเลิกสถานะพิเศษของแคชเมียร์ตามบทบัญญัติมาตรา 370 ของรัฐธรรมนูญอินเดีย และการกระทำนี้ยิ่งจุดชนวนความตึงเครียดระหว่างสองประเทศให้รุนแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทางฝั่งปากีสถานประเทศนี้ถือกำเนิดขึ้นจากแนวคิดที่ว่าชาวมุสลิมควรมีรัฐของตนเอง เพื่อรักษาศาสนาและวิถีชีวิตของชาวมุสลิมให้คงอยู่ ความเป็นอิสลามจึงไม่ได้เป็นเพียงศาสนาในปากีสถานเท่านั้น แต่กลายเป็นอัตลักษณ์หลักของชาติ โดยรัฐธรรมนูญของปากีสถานกำหนดให้อิสลามเป็นศาสนาประจำชาติ และวางรากฐานของการปกครองบนหลักกฎหมายอิสลาม แคชเมียร์จึงถูกมองว่าเป็นเกราะศักดิ์สิทธิ์ที่ปากีสถานต้องปกป้องเอาไว้ เพราะประชากรส่วนใหญ่ในพื้นที่นั้นนับถือศาสนาอิสลาม และการยอมให้อินเดียควบคุมแคชเมียร์อย่างสมบูรณ์ ถูกมองว่าเป็นการยอมแพ้ต่ออุดมการณ์ฆราวาสที่ขัดแย้งกับหลักการก่อตั้งประเทศปากีสถานโดยสิ้นเชิง ทั้งสองประเทศจึงต่างใช้แคชเมียร์เป็นเวทีทางอารมณ์ในการปลุกเร้าความรู้สึกของประชาชน มากกว่าที่จะมองหาหนทางคลี่คลายปัญหาอย่างมีเหตุผล ยิ่งไปกว่านั้น สถานการณ์กลับซับซ้อนขึ้นไปอีก เมื่อโซเชียลมีเดียกลายเป็นเครื่องมือที่ถูกใช้ในทั้งสองประเทศ ไม่ใช่เพื่อสื่อสารความเข้าใจ แต่กลับกลายเป็นช่องทางในการเผยแพร่ข้อมูลบิดเบือนข่าวปลอม และถ้อยคำปลุกปั่นที่สร้างความเกลียดชัง ซึ่งแพร่กระจายอย่างรวดเร็วผ่านแพลตฟอร์มยอดนิยมอย่าง WhatsApp Facebook และ YouTube โดยเฉพาะ WhatsApp ที่มีผู้ใช้งานหลายร้อยล้านคนในภูมิภาคนี้ เป็นช่องทางหลักในการส่งต่อข่าวลือเกี่ยวกับศาสนาและการเมือง ซึ่งยากต่อการควบคุมและตรวจสอบแหล่งที่มา แอดอยากให้ชาวไทยคิดตามครับว่า ถ้าผู้นำของทั้งสองประเทศรู้ดีว่าการปลุกกระแสเกลียดชังสามารถแปลงเป็นคะแนนเสียงได้จริง พวกเขาจะเลือกลงทุนกับการสร้างสันติ หรือจะใช้โอกาสนั้นเพื่อเร่งเร้าความขัดแย้งให้ลุกลามต่อไปอีก นี่คือเหตุผลที่เราต้องมองให้ลึกว่า ความขัดแย้งครั้งนี้ไม่ได้ถูกควบคุมด้วยเหตุผลหรือการเจรจา แต่มันฝังรากลึกอยู่ในอารมณ์ ความเชื่อ และการเมืองที่อิงอยู่กับศรัทธาและอัตลักษณ์ของผู้คน และเมื่อผู้คนเชื่อว่าสิ่งที่ตนกระทำนั้นคือ ความดีที่ศักดิ์สิทธิ์ และอีกฝ่ายคือศัตรูของศรัทธาคำถามสำคัญก็คือ ถ้าอาวุธอยู่ในมือพวกเขา โลกเราจะเดินไปในทิศทางไหนครับ ถ้าจะพูดถึงสงครามระหว่างสองประเทศ ที่ต่างก็มีอาวุธนิวเคลียร์ในครอบครอง สิ่งแรกที่เราต้องเข้าใจให้ชัดเจนก็คือ สมดุลของอำนาจ ซึ่งไม่ได้วัดกันแค่จำนวนกำลังพล หรือเม็ดเงินในงบประมาณกลาโหมเพียงอย่างเดียว อินเดียถือเป็นหนึ่งในประเทศที่มีงบประมาณกลาโหมสูงที่สุดในโลก โดยในปีล่าสุด งบประมาณของกระทรวงกลาโหมอินเดียทะลุเกิน 80,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ มีทหารประจำการราว 1.4 ล้านนาย พร้อมด้วยกองทัพเรือที่มีเรือบรรทุกเครื่องบินประจำการจริง เช่น INS วิกรมาทิตยะ และ INS วิกราน ซึ่งสร้างขึ้นจากความร่วมมือกับรัสเซีย และการต่อเรือในประเทศเอง อินเดียยังมีกองเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ และเครื่องบินรบหลายรุ่น ทั้งที่นำเข้าจากต่างประเทศ เช่น ซู 30 MKI จากรัสเซีย ราเฟลจากฝรั่งเศส และที่ผลิตเองอย่างฮานเทแจ ฝั่งปากีสถาน แม้จะมีขนาดเล็กกว่าทั้งในแง่งบประมาณ และจำนวนทหาร แต่กลับมีแต้มต่อสำคัญในเรื่องความสามารถด้านนิวเคลียร์ ซึ่งพัฒนาอย่างเงียบเชียบแต่ต่อเนื่อง ภายใต้การควบคุมของหน่วยงาน National Command Authority หรือ NCA ปากีสถานมีหัวรบนิวเคลียร์ราว 160-170 ลูก พร้อมขีปนาวุธที่สามารถติดหัวรบได้จริง ไม่ว่าจะเป็นชาฮีนทรีกอตนาวี หรือบาเบอร์ cruise missile ซึ่งล้วนแต่ผลิตขึ้นเองภายในประเทศ อีกทั้งยังมี Tactical Nuke หรือระเบิดนิวเคลียร์ขนาดเล็กอย่าง NASR ที่ออกแบบมาใช้ในแนวหน้า โดยเฉพาะซึ่งอินเดียยังไม่ได้ใช้แนวคิดนี้เป็นนโยบายหลัก ในด้านของอินเดีย แม้จะมีจำนวนหัวรบพอๆกันอยู่ที่ราว 160 ลูก แต่สิ่งที่โดดเด่นคือระบบยิงแบบสามเหลี่ยม หรือ nuclear triad ซึ่งสามารถยิงได้จากภาคพื้นดิน เครื่องบิน และเรือดำน้ำ ทำให้อินเดียมีศักยภาพในการตอบโต้ แม้จะถูกโจมตีก่อน ระบบเหล่านี้อยู่ภายใต้การบัญชาการของหน่วย Strategic Force Command สงครามในยุคปัจจุบันไม่ได้หยุดอยู่แค่รถถังหรือเครื่องบินรบ แต่ลามไปถึงสนามรบไร้รูปแบบ ทั้งในอากาศและไซเบอร์อินเดียมีโครงการพัฒนาโดรนติดอาวุธ เช่นรัสตัมและกำลังพัฒนาโดรนโจมตีร่วมกับอิสราเอล ขณะที่ปากีสถานได้รับโดรนวิงลูมจากจีน นอกจากนี้ทั้งสองประเทศยังมีหน่วยเฉพาะกิจทางไซเบอร์ ที่สามารถแทรกแซงระบบโครงสร้างพื้นฐานของอีกฝ่าย รวมถึงการใช้กลยุทธ์สงครามจิตวิทยา ผ่านการปล่อยข่าวปลอม การบิดเบือนข้อมูล และการปั่นกระแสความเกลียดชังในโซเชียลมีเดีย ในด้านความสัมพันธ์กับชาติมหาอำนาจ อินเดียมีความใกล้ชิดกับรัสเซียมายาวนาน โดยเฉพาะการพัฒนาเทคโนโลยีร่วมกัน เช่น ขีปนาวุธบราโมส และระบบป้องกันทางอากาศแต่ 400 ขณะเดียวกันก็หันไปพึ่งฝรั่งเศส อิสราเอล และแม้แต่สหรัฐมากขึ้น ส่วนปากีสถานได้รับการสนับสนุนด้านอาวุธจากจีนอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรือดำน้ำแฮงเกอร์คลาส ระบบเรดาร์ JY 27A โดรน และขีปนาวุธรุ่นใหม่อย่าง Elite Hub 8 ที่พัฒนาร่วมกัน ทีนี้ลองคิดดูครับ ต่อให้ฝ่ายใดจะมีอาวุธมากกว่า รถถังทันสมัยกว่า หรือเครื่องบินที่เร็วกว่า หากวันหนึ่งใครบางคนตัดสินใจกดปุ่มอาวุธนิวเคลียร์ก่อน ความได้เปรียบทั้งหมดก็อาจกลายเป็นแค่ตัวเลขบนกระดาษ แอดอยากให้ชาวไทยมิธเข้าใจว่า ในเกมการเมืองที่เดิมพันด้วยชะตากรรมของมนุษยชาติ สมดุลของอำนาจไม่ได้อยู่ที่ใครเหนือกว่า แต่อยู่ที่ใครควบคุมอารมณ์ ความกลัว และการตัดสินใจได้มั่นคงกว่า และนี่แหละครับ คือจุดที่เราต้องเริ่มถามตัวเองว่า เส้นแดงของอาวุธนิวเคลียร์มันอยู่ตรงไหน และสุดท้าย ใครจะเป็นคนที่ก้าวข้ามเส้นนั้นก่อนกันแน่ หากคำถามคือ ใครจะเป็นฝ่ายยิงอาวุธนิวเคลียร์ก่อนคำตอบนั้นอาจไม่ใช่แค่เรื่องของเจตนา แต่อยู่ที่เสี้ยววินาทีของความเข้าใจผิด และระบบการตัดสินใจที่พลาดเพียงนิดเดียว ซึ่งอาจนำไปสู่การสูญสิ้นของมนุษยชาติทั้งเผ่าพันธุ์ อินเดียเคยประกาศนโยบาย No First Use หรือการไม่ใช้อาวุธนิวเคลียร์เป็นฝ่ายเริ่มต้น ซึ่งถือเป็นหลักประกันต่อสาธารณะและประชาคมโลกว่า อินเดียจะใช้นิวเคลียร์เฉพาะในกรณีที่ถูกโจมตีก่อนเท่านั้น แต่ในช่วงหลังกลับเริ่มมีสัญญาณที่ไม่แน่ชัดว่าอินเดียจะยังยึดมั่นในหลักการนี้หรือไม่ เมื่อรัฐมนตรีกลาโหมอินเดียเคยกล่าวเป็นในว่า สถานการณ์ในอนาคตอาจทำให้เราต้องทบทวน ท่าทีนี้เองที่ทำให้โลกเริ่มจับตามองอย่างใกล้ชิด ขณะที่ปากีสถานไม่มีนโยบาย No First Use อย่างเป็นทางการเลยตั้งแต่ต้น ฝ่ายความมั่นคงของปากีสถานกลับมองว่า การประกาศว่าจะใช้อาวุธนิวเคลียร์ก่อน โดยเฉพาะ Tactical Nuke หรือระเบิดนิวเคลียร์ขนาดเล็ก อาจเป็นเครื่องมือสำคัญในการยับยั้งไม่ให้อินเดียส่งกำลังรุกล้ำเข้ามาในแคชเมียร์หรือเขตแดนสำคัญของตน สิ่งที่น่าหวั่นใจยิ่งกว่าก็คือ ความแตกต่างระหว่างอาวุธนิวเคลียร์ Tactical กับ Strategic ไม่ได้อยู่ที่ขนาดหรือเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ขึ้นอยู่กับการรับรู้ Tactical หมายถึงการใช้งานในสนามรบแบบจำกัด แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง เส้นแบ่งระหว่างการโจมตีเฉพาะจุดกับการเปิดฉากสงครามเต็มรูปแบบนั้นเลือนราง และเมื่อมีจรวดลูกหนึ่งพุ่งออกไป ฝ่ายที่ถูกโจมตีอาจไม่มีเวลา หรือข้อมูลเพียงพอที่จะรู้ได้ทันว่า มันเป็นแค่การข่มขู่ หรือจุดเริ่มต้นของจุดจบ งานศึกษาจำลองจากมหาวิทยาลัยรัตเกอร์ ร่วมกับองค์กร Princeton Program on Science and Global Security ได้วิเคราะห์สถานการณ์สมมุติว่า หากเกิดสงครามนิวเคลียร์ระหว่างอินเดียกับปากีสถาน โดยต่างฝ่ายต่างปล่อยขีปนาวุธราว 100-150 ลูกเข้าใส่เขตเมืองของอีกฝ่ายภายในไม่กี่วันแรก ผลลัพธ์จะรุนแรงเกินจินตนาการ การจำลองพบว่าจะมีผู้เสียชีวิตทันทีมากกว่า 50-125 ล้านคน และจะเกิดเขม่าวควันมหาศาลลอยสู่ชั้นบรรยากาศตอนบน บดบังแสงอาทิตย์ทั่วโลก ทำให้อุณหภูมิโลกลดลงเฉลี่ย 1.8 องศาเซลเซียส เกิดภาวะ nuclear winter หรือฤดูหนาวนิวเคลียร์ ที่จะทำให้การเพาะปลูกทั่วโลกลดลง ความมั่นคงทางอาหารพังทลาย และผู้คนทั่วโลกเผชิญกับความอดอยากในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ นอกจากนี้ แบบจำลองของสหรัฐยังระบุว่า ระบบสาธารณสุขของทั้งอินเดีย และปากีสถานจะล่มสลายทันที เศรษฐกิจในภูมิภาคจะพังครืน และความปั่นป่วนจะลุกลามไปยังประเทศเพื่อนบ้าน และระบบเศรษฐกิจโลกอย่างรวดเร็ว ผ่านเครือข่ายการเงินและการค้าระหว่างประเทศ ทั้งหมดนี้สามารถเกิดขึ้นได้ภายในเวลาไม่ถึง 10 วัน หลังจากมีการยิงขีปนาวุธลูกแรก คำถามสำคัญก็คือ ถ้าเกิดการยิงจริงขึ้นมาแล้ว โลกจะยังมีเวลาให้ถอย หรือยับยั้งอยู่ไหม เพราะแม้แต่อุปกรณ์ตรวจจับที่ให้ผลคลาดเคลื่อน หรือข่าวลือที่แพร่สะพัดอย่างไร้การควบคุมบนโลกออนไลน์ ก็อาจกลายเป็นชนวนให้ผู้นำประเทศใดประเทศหนึ่งตัดสินใจผิด และไม่มีทางกลับมาแก้ไขได้อีกเลย แล้วสหประชาชาติ หรือ UN จะมีบทบาทอะไรในเกมเสี่ยงตายนี้ แม้ UN จะเป็นเวทีสำหรับเจรจา และการออกมติกดดันทางการทูต แต่ในยามที่จรวดนิวเคลียร์ถูกปล่อยออกจากแท่นยิงแล้ว เสียงในที่ประชุมก็อาจไม่มีน้ำหนัก พอจะหยุดยั้งไฟสงครามได้อีก แอดอยากให้ชาวไทมิธได้ตระหนักครับว่า นี่ไม่ใช่เรื่องของทฤษฎีที่พูดกันในห้องเรียน หรือคำเตือนที่ไร้น้ำหนักในบทวิเคราะห์ แต่มันคือภัยคุกคามที่จับต้องได้ และพร้อมจะระเบิดขึ้นได้จริงทุกเมื่อ หากเราปล่อยให้เส้นแดงที่บางเฉียบอยู่แล้ว ถูกเหยียบข้าม โดยไม่มีใครยั้งมือ และถ้าเรื่องร้ายแรงที่สุดเกิดขึ้นจริงคำถามที่เราควรถามกันต่อก็คือประเทศไทย และพวกเราทุกคนจะได้รับผลกระทบอย่างไร ถ้าเกิดสงครามนิวเคลียร์ระหว่างอินเดียกับปากีสถานขึ้นมาจริง ๆ หลายคนอาจคิดว่านั่นเป็นเรื่องไกลตัว เป็นปัญหาของคนอีกซีกโลกหนึ่ง แต่ในความเป็นจริง เส้นแบ่งระหว่างคำว่าใกล้กับไกลนั้นบางเฉียบเหลือเกิน โดยเฉพาะในยุคที่โลกทั้งใบเชื่อมโยงกันด้วยเส้นใยแห่งเศรษฐกิจ การค้า และความมั่นคงระหว่างประเทศ ในชั่วโมงแรกที่การปะทะปะทุ ราคาน้ำมันโลกจะพุ่งขึ้นทันที เพราะอินเดียคือหนึ่งในประเทศผู้นำเข้าน้ำมันรายใหญ่จากตะวันออกกลาง และเส้นทางเดินเรือที่สำคัญจำนวนมากก็พาดผ่านพื้นที่ใกล้จุดความขัดแย้ง เมื่อราคาน้ำมันขยับขึ้น ค่าเงินบาทของไทยจะผันผวน ราคานำเข้าส่งออกปั่นป่วน ต้นทุนพลังงานพุ่ง และเงินเฟ้อก็จะตามมาอย่างไม่ต้องสงสัย ตลาดหุ้นทั่วโลก รวมถึงตลาดหุ้นไทย จะเข้าสู่ภาวะตื่นตระหนก นักลงทุนจะเทขายสินทรัพย์เสี่ยง แล้วหันไปถือทองคำหรือดอลลาร์ การท่องเที่ยวจะหยุดชะงักทันที ไม่ใช่แค่เพราะนักท่องเที่ยวจากเอเชียใต้หายไป แต่เพราะบรรยากาศแห่งความไม่มั่นคงจะทำให้ทั้งโลกหยุดเดินทาง สิ่งที่ฟังดูเหมือนนิยาย แต่มีโอกาสเกิดจริงก็คือ ฝุ่นกัมมันตรังสีจากการระเบิด แม้จะเกิดขึ้นที่แคชเมียร์ แต่กระแสลมอาจพัดพามาถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยได้ภายในเวลาไม่กี่วัน แม้อาจไม่ถึงขั้นทำให้เจ็บป่วยทันที แต่ก็ส่งผลต่อสิ่งแวดล้อม สุขภาพระยะยาว และความเชื่อมั่นของผู้คนในสังคม ไทยเองก็มีความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับทั้งอินเดียและปากีสถานในหลายมิติ ทั้งการส่งออกข้าว อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ รถยนต์และชิ้นส่วน รวมถึงการนำเข้าสินค้าเกษตรและวัตถุดิบอุตสาหกรรม เมื่อเกิดความขัดแย้ง ระบบโลจิสติกส์ทั้งภูมิภาคจะสะดุด เรือสินค้าหลายลำอาจหยุดเดิน เครื่องบินหลายเที่ยวต้องยกเลิก การจัดหาวัตถุดิบของผู้ผลิตไทยจะล่าช้า และ supply chain ทั่วเอเชียจะสั่นคลอนในระดับที่ไม่เคยเห็นมาก่อน บนเวทีการทูต ไทยจะถูกดันเข้าสู่จุดที่ต้องเลือก ว่าจะยืนอยู่ในฐานะประเทศกลางที่เรียกร้องสันติภาพ เป็นผู้ไกล่เกลี่ยระหว่างคู่ขัดแย้ง หรือจะกลายเป็นเพียงผู้เสียหายเงียบที่ปล่อยให้สถานการณ์ผ่านไปโดยไม่แสดงจุดยืน ซึ่งในทางการทูต การไม่เลือกก็อาจกลายเป็นการเลือกในสายตาของนานาประเทศ แอดอยากให้ชาวไทมิธเข้าใจว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของคนอื่น เพราะเมื่อใดก็ตามที่เกิดแรงสั่นสะเทือนที่มุมใดของโลก คลื่นของมันก็จะเดินทางมาถึงเราเสมอในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง เราจึงต้องเตรียมรับมือให้พร้อม ทั้งในแง่เศรษฐกิจ ความมั่นคง สุขภาพ และบทบาทบนเวทีโลก และสุดท้าย แอดอยากฝากคำถามไว้ให้ชาวไทมิธได้คิดตามว่าทำไมเรื่องสำคัญขนาดนี้ถึงไม่มีใครบอกคุณ และถ้ามันเกิดขึ้นจริง คุณพร้อมแค่ไหนที่จะเผชิญหน้ากับมัน เพราะสุดท้ายแล้วนี่อาจไม่ใช่สงครามของเรา แต่เราอยู่ในแผนที่ของมัน และสงครามที่ไม่มีใครอยากให้เกิด ก็มักจะเริ่มจากการที่ทุกคนรอให้คนอื่นเป็นฝ่ายยับยั้ง แล้วคุณล่ะคิดว่าใครควรหยุดก่อน ถ้าคุณคิดว่าเรื่องแบบนี้ควรเป็นเรื่องที่สังคมไทยได้พูดถึงกันมากกว่านี้ อย่าลืมช่วยกันแชร์คลิปนี้ กดติดตามช่องไทมิธและร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองกันในคอมเมนต์ครับ เจอกันคลิปหน้าที่ช่องไทมิธ สวัสดีครับ